ฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับพรสวรรค์ SSS ของผู้รับใช้ แต่กลับถูกสถาบันประเมินว่าเป็นพรสวรรค์ที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ แม้กระทั่งน้องสาวที่ฉันสนิทด้วย ก็เคยแนะนำให้ฉันเลิกสัญญา เพราะพรสวรรค์ของผู้รับใช้ต้องหาซอมบี้ที่น่าขยะแขยงที่สุด เมื่อสัญญากับซอมบี้ที่มีสติปัญญาต่ำ อาจจะกลายเป็นศัตรูได้ แค่ไม่ระวังก็จะถูกทำลาย มาแค่คำเดียวก็ประกาศว่าจบแล้ว และทั้ง5คณะไม่มีการสอบอาจารย์เลย ไม่ว่าจะจากมุมมองด้านความปลอดภัยหรือการพัฒนา สถาบันจะไม่วางระเบิดเวลาไว้ที่นี่สำหรับเรื่องนี้ฉันแค่เย็นชา รอให้ฉันแข็งแกร่งขึ้นแล้วอย่าร้องขอให้ฉันช่วยก็พอ เพราะฉันกำลังตื่นตัวอยู่ ได้รับระบบมองดูระดับเทพ และได้รับความสามารถพิเศษ2อย่าง ความสามารถพิเศษแรกมองดูระดับเทพ ไม่เพียงแต่สามารถป้องกันพิษจากซากศพได้ และอัตราความสำเร็จในการสัญญากับผู้ที่ล้มเหลวอยู่ที่ 100% และจำนวนที่สามารถสัญญาได้เพิ่มขึ้นเป็น2เท่า ในระหว่างการต่อสู้ยังสามารถควบคุมผู้ที่ล้มเหลวทั้งหมดให้ต่อสู้ได้พร้อมกัน พรสวรรค์ที่2 การทำลายทองคำ ไม่เพียงแต่สามารถเห็นแผงข้อมูลมอนสเตอร์ในขณะที่ทำสัญญา ลูกน้องยังสามารถปล่อยพลังทำลายล้างสูงสุดด้วยรังสีทองคำ ในขณะนั้นฉันรีบไปที่ศูนย์ทำสัญญา พอฉันก้าวเข้าไปในห้องโถง ก็รู้สึกถึงลมเย็นๆที่พัดมาจากด้านหลัง เหมือนมีสิ่งสกปรกบางอย่างปรากฏขึ้นที่ด้านหลัง สวัสดีค่ะ ฉันคือไกด์ชั่วคราวของศูนย์สัญญาเสี่ยวเหมย คุณต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมคะ เสียงใสๆดังขึ้น หันกลับไปมองอย่างรวดเร็ว สิ่งที่เห็นคือหญิงสาวในชุดขาวลอยอยู่กลางอากาศ ฉันตกใจไปหนึ่งวินาที ถามว่าข้ารับใช้สัญญาจะไปที่ไหน หญิงผีสาวชี้มือมาให้ฉันไปกับฉันเถอะ ไม่นานฉันก็มาถึงห้องโถงสัญญาใต้ดิน พบว่าที่นี่มีโลงศพที่ผนึกปีศาจแบ่งออกเป็นสองประเภท คือโลงหกเหลี่ยมและโลงสี่เหลี่ยม แต่ทั้งสองถูกผนึกปิดบังไว้ไม่สามารถระบุระดับได้ ว่าเป็นระดับไหน ต้องการสัญญากับข้ารับใช้ภายใน ก็เหมือนกับการเปิดกล่องสุ่ม แต่สำหรับฉันแล้ว ที่นี่เหมือนกับตลาดสด เห็นอะไรน่าสนใจก็เลือกหยิบเอา ฉันในใจอธิษฐานเบาๆ ดวงตาของฉันเปล่งประกายขึ้นอย่างไม่ให้ใครเห็น จากนั้นสายตาของฉันมองไปที่โลงศพที่ถูกปิดผนึก ในขณะนั้นมีหน้าต่างคุณสมบัติปรากฏขึ้นต่อหน้าฉัน ชื่อสายพันธุ์ ไก่ทะเลอัศวินสายพันธุ์ ผู้ตาย ระดับการผนึก ระดับ 4 ประตูทองคำ ระดับสูงสุด 49 เมื่อเห็นข้อมูลนี้ ฉันตกอยู่ในความคิด สัตว์อสูรนี้เป็นวัตถุแห่งสัญญาแรก มีศักยภาพสูง เพียงแต่ว่าสายพันธุ์ไม่ใช่ซอมบี้ ไม่ตรงตามวัตถุแห่งสัญญา ทันทีที่ฉันมองไปที่โลงศพอีกใบ ยังเรียกหญิงปากฉีกอีก ปีศาจเผ่าพันธุ์ ระดับผนึก ระดับดินเงินกลุ่ม ระดับสูงสุด 39 ฉันได้ดูโลงศพหลายสิบใบ ในหมู่พวกเขาบุคคลที่มีศักยภาพสูงที่สุด มันก็คืออุปกรณ์กระดูกทะเลที่นอนอยู่ในทางเข้าทองคำ ส่วนใหญ่เป็นประตูบรอนซ์ส่วนประตูเหล็กดำยังไม่พบในขณะนี้ ฉันแสดงสีหน้าผิดหวัง ยังคงเดินเล่นในห้องโถงสัญญา ต่อมาได้พบกับโลงศพหกเหลี่ยม เรียกว่าเครื่องบดนรก ชนชาติมาร ระดับผนึก และระดับราชาแห่งมรกตจริงออนไลน์ระดับ 69 นี่คือการมีอยู่ที่ระดับผนึกสูงสุดในห้องโถงทั้งหมด เพียงแค่ใครก็ตามที่ทำสัญญาสำเร็จ เขาจะสามารถกลายเป็นผู้ที่โดดเด่นที่สุด ในกลุ่มนักเรียนที่เมืองฟงหยวนนี้ แต่สีหน้าของฉันกลับเปลี่ยนไปอย่างน่าอึดอัด เพราะในโลงศพทั้งหมดไม่เพียงแต่ไม่มีเหล็กดำ ยิ่งไปกว่านั้นยังไม่มีวิญญาณที่หลงทาง ในขณะนั้น ฉันหันไปหาสาวน้อยที่อยู่ข้างหลัง และพูดว่าฉันต้องการสัญญา วิญญาณที่หลงทาง เธอรู้ไหมว่าโลงศพที่ใช้ผนึกพวกเขาอยู่ที่ไหน สาวน้อยได้ยินคำพูดนั้นก็ขมวดคิ้ว สีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปอย่างแปลกประหลาด ในขณะนั้น เสียงของชายชราดังขึ้นมาที่ชายหนุ่ม เธอกับเสี่ยวเหมยไปที่คลังสินค้าที่ถูกทิ้งร้างหลังศูนย์สัญญา ลีซูกวนหลินอยู่ที่นั่น ชายชราผมขาวคนนี้คือเฟิงเย่ ประธานสหกรณ์ช่างไม้เมืองเฟิงเย่ และเป็นอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงเฉินสวินจง เฉินเล่าคุณไม่บอกเหรอว่าชุดใหม่ที่ใช้งานไม่ได้ มีหลายตัวที่พังแล้วเหรอ คนหนุ่มคนนี้ยังไม่มีสัญญา ตอนนี้ให้เขาไปจะไม่ต่างกันหน่อยเหรอ ผู้พูดคือผู้อำนวยการศูนย์สัญญาหวังหมิน ไม่เป็นไรถ้าเขาอยากไปก็ให้เขาไป มองเห็นแผ่นหลังที่เดินจากไปของฉัน เฉินเล่าขมวดคิ้ว ค่อยๆ กล่าวว่าตะกี้เจ้าตัวเล็กนี้ ทุกครั้งที่เดินผ่านประตูทอง หรือประตูมังกรทอง จะหยุดเป็นเวลา2 วินาที ประตูหยกนั้นก็ถูกเขาค้นพบแล้ว แต่เขาคิดว่าการทำสัญญาล้มเหลว คุณก็คงเดาสาเหตุได้ใช่ไหม หลังจากฟังคำพูดของเฉินลาว หวังหมิงก็หน้าตาเหลือเชื่อทันที ในดวงตาแสดงออกถึงความตกใจอย่างมาก ต้องรู้ว่าศพในห้องสัญญานั้น ทั้งหมดส่งมาจากสหภาพช่างไม้ นอกจากคุณเฉินแล้ว แทบจะไม่มีใครรู้เลยว่าพวกเขามาจากตำราไหน และมีศักยภาพอย่างไร ก่อนหน้านี้คุณเฉินเคยพูดกับเขาแล้ว ในนั้นมีหนึ่งคำพูดและห้องมรกตของราชา แต่เขาไม่มีวันคิดว่า คนคนนี้สัมผัสได้ถึงระดับของตราประทับของเขาจริงๆ และหลังจากเลือกแล้วกลับไม่คิดจะเปิด การทำสัญญานี่มันสุดจะเหลือเชื่อ อาจารย์เฉินท่านกำลังบอกว่าความสามารถของเขาเกี่ยวข้องกับการล้มเหลว ถ้าจริงอย่างนั้น มันก็น่าเสียดายเกินไปที่จะเสียโอกาสในการรับรู้ การควบคุมของกวนหลิงอ่อนแอเกินไป แทบจะเอาชนะการแสดงอื่นๆ ที่มีพลังเงินไม่ได้เลย ฉันประเมินว่าอนาคตของกวนหลิงจะมีผลงานจำกัด หลังจากความตื่นเต้น อารมณ์ของหวังหมิงเริ่มซับซ้อนขึ้น น้ำเสียงเต็มไปด้วยความเสียดาย เฉินเหลาเหวินมองไปที่ฉันที่กำลังจากไป แล้วก็ยิ้มอย่างอบอุ่นและพูดว่า การผิดพลาดนั้นจริงๆ ยากที่จะเอาชนะเผ่าพันธุ์อื่น ถ้าคุณไม่ลืมคนคนหนึ่ง เขาก็มีพรสวรรค์ที่ผิดพลาดเช่นกัน แต่ราชาซอมบี้ของเขาแข็งแกร่งกว่าหลายราชาปีศาจ เมื่อได้ยินคำนี้ หวังหมิงส่ายหัวแล้วหัวเราะว่าท่านเฉินท่านพูดเล่นอยู่หรือ ลินจื้อซุนคืออัจฉริยะที่หายากในล้าน หนุ่มคนนี้เทียบกับท่านไม่ได้เลย ข้ารู้สึกว่าเด็กคนนี้ไม่ ท่านเฒ่าเฉินลูบเคราเบาๆ น้ำเสียงแฝงไปด้วยความคาดหวังเล็กน้อย บ่ายนี้เขาจะเข้าร่วมฝึกซ้อมภาคปฏิบัติ ถ้าเขาแสดงฝีมือได้ดี ข้าก็ไม่รังเกียจที่จะมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้เขา ท่านเฒ่าเฉินข้ายังไม่เชื่อมั่นในตัวเขาอยู่ดี หวังหมิงแสดงสีหน้าอึดอัดออกมา ในขณะนั้น สีหน้าของเฉินเล่าก็เปลี่ยนไป เขารีบเรียกออกมาจากโลงศพขนาดประมาณ1 เมตร เมื่อเสียงดังตึงตังดังขึ้น เสียงของเด็กหญิงวัยเยาว์จากในโลงศพดังออกมา ฉันอยากกินเนื้อ นี่คือซ่งจื้อที่มีเครื่องรางติดอยู่ที่หัว หวังหมิงมองไปที่โลงศพหยกที่อยู่ตรงหน้า ในดวงตาของเขาเป็นความตกใจที่แสดงออกมา นี่มันเรื่องอะไรกัน นี่คือสิ่งที่ข้าขุดได้เมื่อ2 วันที่แล้ว ตือโง่ยโหมหงิดกัน แต่ข้าไม่สามารถฝึกมันได้ ต้องหาผู้เป็นเจ้าของคนใหม่ให้มัน ข้าจะพามันออกไปเดินเล่นก่อน หาอะไรให้เขากินหน่อย แล้วก็จะไม่ค่อยอยู่ที่นี่นาน เร็วๆ นี้ ฉันกับน้องเมย์ไปถึงหน้าโกดังร้าง เขาชี้ไปที่ประตูเหล็กขนาดใหญ่ที่เป็นสนิมด้านหน้าแล้วพูดว่า ที่นี่แหละโลงศพพวกนั้นที่ตกลงไปอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ คุณเปิดประตูแล้วตรวจสอบทีละใบได้ ฉันพยักหน้า จากนั้นก็เดินไปที่ประตูเหล็ก ความแปลกประหลาดของโกดังนี้ มากกว่าห้องโถงสัญญาอย่างมาก ทำให้หัวใจของฉันรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย ที่ประตูที่ขึ้นสนิม ยังมีสัญลักษณ์เตือนภัยทางชีวภาพ คงจะไม่มีซอมบี้วิ่งออกมาจากโลงศพหรอกนะ ฉันรู้สึกหวั่นใจอยู่ในใจ แต่เมื่อคิดว่าจะได้ทำสัญญากับวิญญาณในไม่ช้านี้ทำภารกิจให้สำเร็จ อารมณ์ของฉันก็เริ่มดีขึ้นเล็กน้อย เร่งฝีเท้าไปยังประตูเหล็กใหญ่ วิ่งเข้าไปในโกดัง มองดูตู้คอนเทนเนอร์ที่สนิมกร่อนเรียงรายอยู่ตรงหน้า ฉันไม่ลังเลแม้แต่น้อย เดินไปที่จุดตรวจที่ใกล้ที่สุด ชื่อทั่วไปซอมบี้ เผ่าพันธุ์ติดขัดระดับการผนึก F โมเดลเหล็กดำระดับสูงสุด 19 คะแนนประเมินขยะ นี่คือขยะจริงๆ ฉันอย่างยอมแพ้ต่อการตรวจสอบชื่อ ทองแดง ประเภทเผ่าพันธุ์วิญญาณติดขัด ระดับการผนึก F โมเดลเหล็กดำประเมินขยะ เห็นแบบนี้ จากความคาดหวังที่เต็มเปี่ยมตั้งแต่แรก กลายเป็นความหงุดหงิดและการเตะกล่องอย่างรุนแรง เหล็กข้างในนี้จะมีแค่ระดับ F และระดับ1จริงๆ หรือแค่2ระดับเท่านั้นเหรอ ในขณะที่ฉันกำลังคิด จู่ๆเสียงคำรามที่น่ากลัวก็เกิดขึ้นในโกดัง ฉันหันกลับไปมอง ทันใดนั้นก็รู้สึกขนลุก มีชีวิตปรากฏขึ้นมากกว่า10 คน เสียงฝีเท้าของพวกเขาเหมือนเสียงคำรามที่ดังขึ้นจากภูเขา ซากศพเดินได้ดูแปลกประหลาดอย่างมาก ในใจรู้สึกตกใจ ไม่กล้าหายใจแม้แต่ครั้งเดียว ในขณะเดียวกัน อีกครั้งที่มีเสียงเหล็กกระทบกันดังปังๆ บนยอดตู้คอนเทนเนอร์ ปรากฏตัวขึ้นอย่างน่าสยดสยองของเกราะทองแดง อาจารย์ครับไม่ครับ ฉันต้องรีบทำสัญญาเรียกวิญญาณมาปกป้องตัวเอง ฉันหน้าตาไม่สู้ดีเลย จากนั้น ฉันรีบไปที่ตู้คอนเทนเนอร์ใกล้ที่สุด ค่อยๆ เปิดประตูตู้คอนเทนเนอร์ ล็อกจากด้านใน ฉันมองไปที่หกเหลี่ยมที่ใหญ่ที่สุดภายใน บรรพบุรุษผู้เผด็จการแทนที่ 002 เสี่ยงต่อเผ่าพันธุ์ ระดับการผนึกระดับเงิน พรสวรรค์แบบไวรัสเสริมกำลัง ฉีกทำลายด้วยการโจมตีหนัก การฟื้นฟูขั้นพื้นฐานมาจากเมืองวันสิ้นโลก สัตว์ประหลาดที่มีพลังซึ่งหาได้ยากในซอมบี้ มีความสามารถในการเข้าใจภาษาอย่างโดดเด่น มีศักยภาพไม่จำกัด เมื่อเห็นคุณสมบัติของกวนหลิง ฉันรู้สึกดีใจทันที แม้ว่าจะเป็นกวนหลิงที่ถูกผนึกโดยกวนเงิน แต่สามารถฆ่าซอมบี้ที่กระโดดไปมาอยู่ข้างหน้าได้ในทันที ศพยิ่งไปกว่านั้นในเกมศพปีศาจ พลังระดับดินนั้นเป็นสิ่งที่หาได้ยาก หากไม่ทำสัญญาตอนนี้จะรออะไรอีก ไม่มีการลังเลใดๆ ฉันมองไปที่ผนึกบนโลงศพ ปรากฏแสงทองในมือ กดลงไปทันที เห็นโลงศพเปลี่ยนขนาดเป็นฝ่ามืออย่างรวดเร็ว กลายเป็นรูปแบบการก่อตัว ผสานรวมเข้าเป็นพื้นที่ปิดสนิทในร่างกายของฉัน วันนี้เจ้าของได้ทำสัญญากับภารกิจ Spirit Management สำเร็จแล้ว รับตัวอย่างปีศาจระดับสูง มุมปากของฉันเผยให้เห็นรอยยิ้มเล็กน้อย ในความทรงจำจักรพรรดิเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวมาก และตอนนี้มีพรสวรรค์ในการมองเห็นเจ้าแห่งสวรรค์ที่ได้รับการสนับสนุนทำให้พลังของผู้ปกครองเผด็จการกลับมาปรึกษาอีกครั้ง ผู้ปกครองเผด็จการระดับสองนี้ พลังที่สามารถใช้ได้ในปัจจุบัน เพียงพอที่จะบดขยี้วิญญาณที่มีระดับเดียวกันมากมาย ในสายตาของฉันเผยให้เห็นความมั่นใจ จากนั้นเตะประตูตู้คอนเทนเนอร์ที่ถูกล็อกไว้เปิดออก ซอมบี้ทั้งหมดที่ผ่านเข้ามาในโกดัง ได้ยินเสียงแล้ว ทุกคนหันไปมองที่ต้นเสียง สิ่งมีชีวิตที่หลงทางทั้งหมดเหมือนกับบ้าคลั่ง มันส่งเสียงคำรามในลำคอร้องให้ใส่ฉัน มันจะมาหาฉัน ชีวิตหรือความตายขึ้นอยู่กับพวกคุณ มือทองคำหนึ่งข้างปล่อยแสงทองออกมา กดลงไปที่พื้น เสียงดังหนึ่งครั้งรูปแบบเวทเร็วๆนี้ปรากฏขึ้น เดิมที่ถูกเก็บอยู่ในพื้นที่ผนึกของประตูเงิน ทันใดนั้นก็พุ่งออกมาจากใต้ดิน เสียงคำรามที่บ้าคลั่งดังก้องขึ้น สูงประมาณ 1-2 เมตร ร่างกายเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อสีเทาตาย เส้นเลือดที่ชัดเจนปรากฏให้เห็น ร่างยักษ์ย้ายกระโดดออกมาจากประตูเงิน ขวางหน้าฉันไว้ ทรราชให้ฉันขึ้น ฉันตื่นเต้นมาก เมื่อคำพูดนี้ออกมา ทรราชพยักหน้า เห็นเขายื่นมือออกไป ดึงประตูเหล็กของตู้คอนเทนเนอร์ลงอย่างง่ายดาย แล้วโยนไปที่ฝูงสิงโต กิ่งไม้กระแทกซอมบี้ล้มลงบนพื้น จากนั้นขาก็เหยียบ ยกแขนที่มีพลังมหาศาล เหมือนเครื่องบดเนื้อพุ่งเข้าหาฝูงสิงโต มองไปที่โกรธจัด ฟาดฝ่ามืออย่างบ้าคลั่ง ทุกการโจมตีของเขาน่ากลัวมาก ในพริบตาทำลายซอมบี้ธรรมดาให้แหลกละเอียด การป้องกันที่แข็งแกร่งก็เหมือนจะไม่มีความหมาย ถูกเขาตีอย่างรุนแรงจนลอยไป10 กว่ามอ ตกลงมาที่พื้นที่ว่างนอกโกดัง ทหารทรราชฆ่าซอมบี้ธรรมดาสำเร็จ ประสบการณ์เพิ่มเป็น2เท่าได้ประสบการณ์ถึง20 กว่า ทรราชฆ่าซอมบี้ดูดเลือดในคืนสำเร็จ ประสบการณ์เพิ่มเป็น2เท่าได้ประสบการณ์ถึง30 ปี เสียงการเพิ่มขึ้นต่อเนื่องดังขึ้น ฉันรู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก การฆ่ามอนสเตอร์ก็มีประสบการณ์จริงๆ รู้สึกดีมากถ้าทำแบบนี้รอเจ้าเบื้องบน ฆ่ามอนสเตอร์10 กว่ารอบนี้ มีโอกาสเลื่อนระดับถึง3เลย ถ้าให้เบื้องบนฆ่ามอนสเตอร์ทั้งหมดในโกดัง นี่จะไม่สุดยอดไปเลยหรือ ในขณะนี้แววตาของฉันยิ่งสว่างมากขึ้น ถ้าหากพัฒนาต่อไปเรื่อย ฮ่าฮ่าอสูรจะทำให้ทุกคนที่เป็นขุนนางต้องเปลี่ยนความเข้าใจ ทุกคนบอกว่าซอมบี้และผีดิบคือขยะที่ไร้ค่า เหล่าปีศาจและสัตว์ประหลาดคือผู้ปกครองที่ทรงพลังอย่างแท้จริง แต่ต้องขอโทษนะ ตอนนี้ฉันจะใช้เผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอที่สุดตีคุณ เนื่องจากเจ้าของเป็นครั้งแรกที่สั่งการ การต่อสู้ที่กวนลินสิ้นสุดลงแล้ว ปลดล็อกความสำเร็จในการต่อสู้ครั้งแรก รางวัลคือทักษะวิญญาณสุ่ม ซึ่งเป็นพลังทลายสสารขั้น 8 เสียงของระบบดังขึ้นอีกครั้ง ทันใดนั้นก็ทำให้ตกตะลึง ทักษะขั้น 8 โดยปกติแล้วจะมีโอกาสเข้าใจได้ก็ต่อเมื่อวิญญาณถึงระดับ 80 เท่านั้น แต่ทักษะขั้น 8 มันกลับปรากฏอยู่บนซอมบี้ระดับดิน ที่มีศักยภาพ ถ้าพูดออกไปใครจะเชื่อว่านี่เป็นของที่ร้ายแรงที่สุด นี่คือบริเวณนอกโกดัง หลังจากหวังหมิงส่งเฉินประธานไป เขากลับไปที่สำนักงานของผู้อำนวยการ เนื่องจากความอยากรู้ของเขา เขาได้หยิบข้อมูลของฉันระหว่างที่เดินผ่านจุดลงทะเบียน ฉันล่าหวังดีขนาดนี้ ไม่ใช่ว่าหนุ่มคนนี้เป็นอัจฉริยะจากฟงเยเว่หนึ่งใช่ไหม เขาหยิบเอกสารที่เพิ่งนำกลับมา พลิกดูข้อมูล2-3หน้า อายุ 20 ปีสูง 178 เซนติเมตร หลิวจีเซิงจากฟงเยเว่หนึ่ง พรสวรรค์ด้านกวี หวังหมิงมองเห็นข้อมูลที่ลงทะเบียนไว้ มือที่ถือถ้วยชาเกิดสั่นขึ้นทันที น้ำชาร้อนจัดกระจายลงบนกางเกง ร้อนจนเขากระโดดขึ้นทันที แท้จริงแล้วเขาคือคนเมื่อ2 ปีก่อน ที่ยืนอยู่บนดาดฟ้าตึกเรียนของโรงเรียนฟงหวีอี ตะโกนเสียงดังตลอดทั้งบ่าย เฉินลาวนี่ดูไม่เห็นจริงเลย เมื่อคิดไปแล้ว หวังหมิงดูเหมือนจะคิดอะไรบางอย่าง สีหน้าทันทีลดลง แย่แล้ว ดูเหมือนว่าผู้ชายคนนี้จะอยู่ในโกดังมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว ยังไม่ออกมา หวังหมิงรีบโทรหาผู้รักษาความปลอดภัย ผู้จัดการมีคำสั่งอะไร รีบส่งคนไปที่โกดังร้าง หาคนหนุ่มนามสกุลเย่ ฉันต้องการพบศพ หลังจากวางสาย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย2 คนวิ่งไปทางโกดังร้างอย่างรวดเร็ว ในขณะนี้ฉันกำลังเพลิดเพลินกับความรู้สึกที่ได้เลื่อนระดับ ระดับอาณาจักรของฉันได้เลื่อนขึ้นถึงระดับ 5 ฉันยิ้มออกมาเล็กน้อย ขึ้นระดับ 5 ได้เร็วขนาดนี้ เลิกงานกลับบ้าน พูดถึงการที่ฉันหันไปข้างนอก และไม่ถึง10 นาทีต่อมา ยาม2 คนก็วิ่งมาที่นี่ คลังสินค้าที่เคยมืดมิด ดูเหมือนถูกสัตว์ประหลาดทำลายไป ดูน่ากลัวมาก 2 คนคิดว่าฉันถูกปีศาจกินไปแล้ว จนกระทั่งเลือดที่แข็งตัวบนพื้น ปรากฏรอยเท้าเป็นแถว เมื่อมองตามทิศทางของรอยเท้าที่ทิ้งไว้ แววตาของคนหัวล้านเต็มไปด้วยความตกใจอย่างมาก ลุงหลิวดูเหมือนว่านักเรียนคนนี้จะยังไม่ตาย ดูรอยเท้านี้สิ คนหัวล้านรีบลุกขึ้นชี้ไปที่พื้นพูดว่า ลุงหลิวเห็นดังนั้นก็เหมือนจะอึ้งไปชั่วขณะ โอ้รอยเท้านี้ยังไม่แห้งเลย เขาน่าจะเพิ่งออกไป นักเรียนที่เพิ่งทำสัญญากับวิญญาณ กลับกำจัดปีศาจทั้งโกดังได้ ถ้าเป็นแบบนั้นจริง มันน่ากลัวเกินไปแล้ว ในขณะนั้นหัวล้านรู้สึกตกใจ รีบส่งข่าวไปยังผู้อำนวยการดีกว่า